ต่อให้เราอะค่ะบอกว่ามีทะเบียนสมรสจัดงานแต่งงานอลังการใหญ่โตค่ะ แต่บทบาทตัวเราอะค่ะอ่อนแอบริบทตัวเราอ่อนยวบยาก เท่ากับว่าให้คุณมีทะเบียนสมรสยังไงอะค่ะ มันก็ไม่แข็งแรงพอ เพราะสิ่งที่มันจะทำให้ตัวเราแข็งแรงได้ มันจะเกิดจาก position จุดยืนที่ตัวเราสร้างให้กับตัวเราเองเท่านั้นค่ะ ตรงนี้เป็นประการสำคัญเลยที่ผู้หญิงเราต้องมีบางคนบอกว่าครูคะทำไงดีคะสามีเขาไปมีลูกกับเมียน้อยค่ะสามีเขาไปมีลูกกับมือที่3ค่ะพอครูถามว่ามีทะเบียนสมรสไหมคะไม่มีถ้าไม่มีปัญหามันคนละแบบกันเลยการแก้ไขปัญหามันคนละลูกกันหมายความว่าไงคะเวลาที่เราจะแก้ไขปัญหาตัวเราอะเวลาไม่มีทะเบียนสมรสน่ะแน่นอนมันแก้ไขยากกว่าเพราะอะไรคะบางทีนะคนเราเนี่ยต่อให้มีทะเบียนสมรสจำไว้นะคะคำนี้มันเป็นคำที่ครูบอกได้เลยว่ามันสำคัญกับลูกผู้หญิงมากคือเราอะเวลาเรามีทะเบียนสมรสแน่นอนมันมีอำนาจมากกว่าในทางกฎหมายแต่ไม่ใช่ในทางใจนะฟังให้ดีนะเวลาเรามีทะเบียนสมรสเรามีอำนาจทางกฎหมายเหนือกว่าแต่ไม่ได้มีอำนาจต่อจิตใจมีอิทธิพลทางจิตใจมากกว่าหมายความว่าต่อให้คุณมีทะเบียนสมรสแต่การันตีได้ไหมคะว่าผู้ชายจะไม่นอกใจการันตีได้ไหมคะว่าเขาจะรักหนูคนเดียวการันตีได้ไหมคะว่าหนูจะเป็นที่หนึ่งตลอดไปไม่ค่ะการันตีไม่ได้มันการันตีได้แค่ในเรื่องของข้อกฎหมายเป็นแบบนี้ส่วนที่สองคือมันจะมีผู้หญิงอีกมากมายในโลกใบนี้ประเภทที่ว่าไม่มีทะเบียนสมรสแต่มีอิทธิพลทางใจมีสิ่งมัดใจมีสิ่งที่สามีขาดไม่ได้ขาดแล้วเหมือนขาดใจเมียคนนี้โดยที่เมียคนนี้ไม่มีทะเบียนสมรส มันอยู่ที่การวางบริบทจุดยืนและการสร้างสิ่งมัดใจ